มองกระจกมุมไหนก็คือมั่นใจเราไม่มีสายเดนให้รกรุงรังไม่มีอาการเจ็บไม่ระบมชอบหน้าอกตัวเองมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องตรีนะคะ เพื่อนน้องตรีทำหน้าอกที่นี่ค่ะ เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ น้องตรีก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำหน้าอกที่นี่เลยค่ะ น้องตีตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ทาง Swan Clinic ใช้โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ในการผ่าตัดเสริมหน้าอกค่ะ คืนแรกนะคะ น้องตรีได้รับการตรวจเลือดนะคะ ตรวจโควิด เอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็นอนโรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืนค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัดค่ะ รวมแล้ว สามวันสองคืนนะคะ การผ่าตัดเสริมหน้าอกของน้องตีนะคะ น้องตีใช้กรวยยัดซิลิโคนค่ะ ซึ่งเป็นผลดีมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้แผลเราเล็กลงนะคะ ไม่มีอาการเจ็บนะคะ ไม่ระบมนะคะ น้องตรีเนี่ยได้ใช้กาวชนิดพิเศษนะคะ ซึ่งกันน้ำนะคะ เราสามารถอาบน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากเลยค่ะ ไม่มีสายเดนให้รกรุงรังนะคะ ไม่มีการต้องไปตัดไหมนะคะ ตอนนี้ก็คือชอบหน้าอกตัวเองมากๆเลยค่ะ มองกระจกมุมไหนก็คือมั่นใจมากๆเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าตัวไหนก็ดูสวยไปหมด น้องตรีเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวมากๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะแต่งตัวแต่ละทีเนี่ยต้องหาบราปีกนกมาใส่เพื่อเสริมหน้าอกให้มันมั่นใจนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแค่ปิดจุกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าได้อย่างสบายมากเลยค่ะ สำหรับสาวๆนะคะที่สนใจอยากทำหน้าอกนะคะ น้องตรีแนะนำที่ Swan Clinic เลยค่ะ เรามีทีมแพทย์ มีพี่ๆให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากสวยอยากมั่นใจอยากมีหน้าอกนะคะ น้องตรีแนะนำที่ Swan Clinic เลยค่ะ